ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะวันนี้ผมก็มาทำการเฉลยโจทย์ PAT สามนะหกหนึ่งข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามีมวลสองอันนะครับมวลอันที่หนึ่งนะครับมีหนักสี่กิโลกรัมนะครับมวลที่สองหนักเก้ากิโลกรัมนะครับต่อกันด้วยเชือกและระบบรอกที่ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าเออพื้นเอียงก็ไม่มีแรงเสียดทานนะครับทำมุมสามสิบองศากับแนวระนาบนะครับจงหาว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมีความเร่งกี่เมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ขั้นแรกนะครับที่ผมจะมาทำนะครับถ้าสมมุติคนที่เราดูไม่ออกนะครับว่าเออมันระบบรอกเนี่ยรอกเดี่ยวรอกเดี่ยวเคลื่อนที่เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็ผมจะมีสอนเทคนิคให้นะครับก็คือเราดูจากความยาวเชือกนะครับ อย่างอันนี้ผมสมมุติก่อนนะครับว่าเออมวล เอ็ม สอง เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางนี้นะครับด้วยความเร่ง เอ สอง นะครับส่วนมวล เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขึ้นนะครับด้วยความเร่ง เอ หนึ่ง ตรงนี้บอกก่อนนะครับว่าเราจะกำหนดความเร่งทิศทางยังไงก็ได้นะครับโอเคก็ค่อยๆดูนะครับ พอเรากำหนดอย่างนี้นะครับก็เราทราบนะครับว่าพอมันเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับเชือกเนี่ยก็ต้องไปทางนี้นะครับด้วย เอส สอง นะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็เคลื่อนที่ขึ้นด้วย เอส หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เคลื่อนที่ด้วย เอส หนึ่ง นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยยาว C นะครับเป็นยาวความยาวใดๆนะครับผมก็เริ่มตั้งจากสมการนะครับที่ว่า เอส สอง นะครับบวกกับ สอง เอส หนึ่ง นะครับบวก C นะครับเท่ากับความยาวเชือกนะครับผมให้ความยาวเชือกยาว L นะครับทีนี้นะครับผมก็ทำการดิฟนะครับทั้งสมการนะครับดิฟระยะทางเนี่ยจะได้ความเร็วนะครับก็เป็น วี สอง บวก สอง วี หนึ่ง ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์นะครับดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์นะครับต่อมานะครับก็ผมก็ดิฟอีกรอบหนึ่งก็เป็น เอ สอง นะครับบวก สอง เอ หนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับผมก็จัดรูปสมการนี้นะครับก็เป็นจะได้ว่า เอ สอง เนี่ยเท่ากับลบ สอง เอ หนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราดูนะครับว่าเออความเร่งเนี่ยมันค่อนข้างไปทางในทิศทางที่เดียวกันนะก็คือมันไปอย่างนี้นะครับทิศทางอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมการนี้บอกแต่ขนาดนะครับสมการนี้เราบอกแต่ขนาดเพราะฉะนั้นจะได้ว่าพอตามความเป็นจริงเลยนะครับมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันก็จะกลายเป็น สอง เอ หนึ่ง นะครับโอเคก็ตรงนี้ก็จะได้ว่า เอ สอง เท่ากับ สอง เอ หนึ่ง ทีนี้ผมก็มาตั้งสมนี่คือสมการที่หนึ่งที่เราได้นะครับต่อมานะครับคือสมการกฎของนิวตันนะครับก็คือที่เอ่อ เอ็ม สอง นะก็เป็น เอ็ม สอง จี นะครับอันนี้ก็คือ เอ็ม สอง นะครับ G ของ ไซน์ สามสิบ นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นมุมของหกสิบนะครับตรงนี้เป็นมุมสามสิบนะครับโอเคก็เราก็ตั้งนะครับว่า เอ็ม สอง ก็คือ เอ็ม สอง เนี่ย เอ็ม สอง ก็คือเก้านะครับ G คือสิบก็เป็นเก้าสิบ ไซน์ สามสิบนะครับลบด้วยแรงตึงเชือกนะครับเท่ากับ เอ็ม สอง เอ ก็คือ เก้า เอ นะครับ เพราะว่านี่แรงตึงเชือกนะครับ ทีนี้อันนี้เชือกเส้นเดียวกันนะแรงตึงเชือกเท่ากันนะผมคิด เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง จะได้ว่าอ่า สอง ที นะครับ ลบกับ สี่สิบ นะครับ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ สี่ เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ เอ สอง ทีนี้ผมก็ขอทำการ กดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อให้มันง่ายนะครับ เพราะว่า จะได้มีเวลา กระชับนะครับ ก็ผมขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ทีนี้นะครับก็แก้ออกมาแล้วนะครับก็จะได้ว่าเขาถามความเร่ง เอ็ม หนึ่ง นะครับผมแก้สมการ เอ หนึ่ง เนี่ยได้ห้าส่วนสี่นะครับ ก็ตอบเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ก็จบนะครับ ก็ตอบข้อนี้ได้แล้วนะครับผม ก็ถ้าหากใครมีข้อสงสัยนะก็ติดต่อผมช่องทาง ไอ จี นะครับ แอดนะครับ แบงค์นะครับ underscore นะครับ ที เอช เอ อาร์ เอ็น ยู ที ได้นะครับ ผมดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ